ไงคะ
ได้เลยวันนี้โอ้โหตีโหดเหมือนโกรธใครมา top score ด้วยยี่สิบสองแต้มเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจอะค่ะ คือคือเราอะแบบอย่างแมตช์เมื่อวานนะคะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบกดดันตัวเอง ค่อนข้างสูงมากแล้ววันนี้เหมือนเราพอเราทำได้ทุกคนทำได้แล้วทุกคนแบบกลับมาเป็นฟอร์มตัวเองมันเหมือนเราปลดล็อกได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เราแบบสามารถเก็บชัยชนะในนั้นได้
พอใจทุกอย่างกับเกมนี้ไหมคะ
พอใจไหมหนูค่อนข้างที่จะพอใจนะคะ เพราะว่าเอ่อบรรยากาศในทีมบรรยากาศการแข่งขันเราสนุกอะค่ะ เรา enjoy ไปกับมันเราแบบ เราไม่ได้เอาความกดดันหรืออะไรก็ตามอะมาแบกไว้มันกลายเป็นว่าเราเล่นไปทีละแต้มเราช่วยกันเราให้อภัยกันเราแบบให้กำลังใจกันนะคะมันเป็น feel ที่แบบมันดีมากๆค่ะส่วนตัวส่วนตัวเองหนูพอใจ ก็ตอนนี้ค่ะ เราไม่อยากประมาททีมไหนก็คือเราไม่เคยประมาทอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรคะรักษาคุณภาพของเกมเราให้ให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่จะเอาไปต่อสู้กับทุกๆทีมที่เราจะเจอค่ะ ก็จะพยายามเล่นเกมของเราให้ดีแล้วก็ให้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันแบบว่าไม่เสียเองง่ายอย่างเงี้ยค่ะ เราไปเรื่อยๆ
รวมรวมทีมกันยังไงครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหความพ่ายแพ้กลับมาเนี่ยเคล็ดลับกลับมาเป็นยังไง
ก็คือวันนี้ตอนเราประชุมค่ะ เรามีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันค่ะมันเป็นการพูดคุยที่แบบ ไม่ได้นั่งโทษกันว่าเราไม่ดีตรงไหน เราไม่ดีตรงนั้น เราไม่ดีตรงนี้ มันเป็นแค่เหมือนการให้กำลังใจกันการพูดในสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราอะค่ะ เหมือนแบบเราให้กำลังใจกันจริงๆนะตอนนั้น ให้เราปล่อยวางทุกสิ่งของเมื่อวานทิ้งไปแล้วเรามาเริ่มใหม่วันนี้ค่ะ แล้ววันนี้กลายเป็นว่า เรา relax จริงๆเหมือนเราเริ่มเริ่มนับศูนย์นับหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบกลับมาได้ค่อนข้างไว
เออเห็นภาพโค้ชออสเห็นแบบตอนจบมีการกอดกัน
ใช่ค่ะ
บอกหน่อยรู้สึก
นี่แหละค่ะการกอดกันนี่แหละค่ะก็คือสิ่งเขาเรียกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดของทีมเราอะค่ะ เพราะว่าเราแบบเราเล่นด้วยกันมานานซ้อมด้วยกันมาหนักแบบอยู่ด้วยกันมานานมากๆอะค่ะ คือการที่เราจะก้าวผ่านไปได้ก็คือต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันร่วมมือกันร่วมแรงใจกันเนี่ยแหละค่ะ